ร้องเพลง
สบายดีพี่น้อง ตอนนี้กำลังเตรียมเนาะ
เต้นนะ ไม่
ฉันเอาเขาหีบพอลง
เหมามันบอก 42 แต่ว่าวันที่มันเกิด 223 นะ
อ๋อ ก็ซื้อรถลงมาพี่ 4224 แล้วก็ 2332 ขอให้ถูกเฮ้อะ ตาเหมาเอ้ย
เกิดมันวันที่ 23 แล้วมันเกิด 07 นะ
ฝาโลง 903 อั้นอีก
อันนี้มันเกิด
เลขในหลวงเลยนะ
ใช่ <laughs> อั้นก็อั้นเถอะ ใส่เพ้อ นี่ก็ไม่ถูก
แล้วก็ไอ้นั่น
อายุ 61
อายุมัน 61
61
แล้วก็เกิด 007
พี่น้อง ไอ้คนตายบอก 42 เด้อ หวยเด้อ คอหวย คอหวย
แต่ไม่รู้จะศูนย์อะไร
เขาบอกตอนไหน 42 นะ
เขาบอกตอนกลางวัน
กลางวันบอก
เขาพูด เขาบ่นอะไรก็ไม่รู้ เขาพูดด้วย มันก็เลย พี่ก็เลยถามว่าพูดกับใคร เป็นอะไร พี่ก็ว่าอย่างนี้ เขาก็บอก 42 เขาว่า
อ๋อ
42 พี่ก็ถามใหม่ พี่ถามย้ำ เขาก็
ไม่อ่านหรอก
พอพี่ถามย้ำ เขาก็ยังบอกว่า 42 เหมือนเดิม
บอก
แล้วเขาก็ยัง 42 เหมือนเดิมเลยนะ
จ้า อาจารย์กำลังเตรียมบนพระนั่งนะ แม่ดา
นอนพูดกลางวันนะ นอนพูดคนเดียวทั้งวัน พี่ว่าพูดกับใคร เขาบอกที่อะไรก็ไม่รู้ ภาษาอะไรก็ไม่รู้ ไอ้โมก็บอกว่าพ่อพูดอะไรแม่ พ่อพูดอะไร
42 32 52 เนาะแม่เนาะ ขึ้นขึ้นลงลงๆ แหละ
บอก
บอก
บ้านเลขที่พี่ 28 นะ
บอก
282
อ้าว พ่อหวยจัดไป 282 อายุ 61 แต่ว่าเพิ่นบอก 42 แล้วคืนนี้ตาเหมามาบอกอีกนี่ พิธีเขาเจ้าเนาะพี่น้องเอ้ย มีเหล้ามีเบียร์แล้วจ้ะเอ้ย
เออ ตั้งใจไป
ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มี หนีไม่พ้น
บ้านเจ้าយើងទាំងអស់ តែมือអានេះมือអាតោ
ทำพิธีก่อนเอาเขาลง
ไอ้นั่นเอ้ย เมื่อวานกระโดดร่มยืนบนเก้าอี้หงายหลัง มันร้องจนปากเขียวอะ ต้องเขย่า
ไอ้ตัวน้อยเหรอ
เลย
ตัวธรรมจารย์
อันน่ะ อันนี้หัว อ๋อ อันนี้เจก็ดักสมุน
กูดักคือกรอม អានោះมันก็ក្របីឡើងលឺ អូ ណែ មីវ អូ
ក្របីឡើងលឺក៏លឺទៅណាក៏លឺ
ที่บ้านเลยจะด่ามันยายคน
អាណាក្របីឡើងលឺ เออ
ร้อนไหมน้อง
โอ้ย เมียนก็ดักขึ้นขึ้นบนอ่ะ จอยมันก็บ่คลัง
จ๊ะลุง เดี๋ยวก็ลุงจ๊ะยายดาก็เงือบยายดาเนอะปอง เออ
ឆ្ងាញ់ណាស់នេះ
แดงจังนะแม่
สองสาว
สาวเย็นเองก็ว่าวันไหน ถ้าไม่ได้ยินเสียง โอ้ เขาว่าเหงาเหมือนกันนะ กันเมื่อเช้า
จีหมูจีขึ้นน้ำมันเลย
ตุ้มเฮ้ย
เด็กตุ้มเฮ้ย
เมื่อไหร่เริ่มจ้างเมื่อไหร่เนี่ย
เออ
ที่มันมาเทศมาที่บ้านที่ว่าเออ
นี่ទៅណាមកយើងដាក់ខនេះមកណោ ចោនងស្រាតហើយ នាងថាទៅចេះហើយបង អាស្លីកដេករងាណោ ទៅអត់ទីរួចថាមកនងផ្លាកមកខ្មៅ ខ្មៅបានអាខៀវ
พิธีเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ แตกต่างกับบ้านซุมเฮาได้ มีเหล้ามีเบียร์ ยายจาไม่กินสะงอ ก็ยายจากินไข่ปวงไป ต้ม ต้มไข่อะไรยายนิ้งเอามาแผงหนึ่งแล้วหนู
ไข่ต้มนะยาย
เออ ไข่ต้มคืออยู่ ขอหวยอย่าพลาดเด้อพี่น้องเอ้ย 42 จ้ะ บ้านเลขที่ 282 ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ เทสเสียงแล้ว หมู่ของลูกอันนี้
โล หนึ่ง สอง สาม สี่
ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ กำลังทำพิธีเนาะ เอ็งไม่ต้องพรมหรอกนะ ว่าให้ลุงเด็กเบ้นพรมคนเดียว อ๋อ นกเอามาด้วยบ่ ของยายเหน่ง เออ เดี๋ยวหายของเขา ห้าองค์ ใคร โทรศัพท์แม่ดา
รถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่หลักเลย
สาธุ
ผมอยู่ใส่รถจากปัจจุบัน โทรศัพท์ไม่น่า
หกเก้าปี
รถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่หลักเลย
สาธุ
โอ้ย ไม่เป็นเนี่ย เอาข้าวสารไปกิน หกเก้าปี
รถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่หลักเลย
สาธุ เปิดศพเด้อพี่น้องเอ้ย
กินอะไรอีก นี่พอ เอาหวยหน่อยนะ
อันนี้เหรอ
วัน ยกแก้วมาเอ้ย ដាក់ទឹកមួយលើ
យកកែវមកពីរ កែវពីរ រួចគ្រូ
ไม่พอ ไม่พอ
ไม่พอ ก็มันពីរ បាយមក បាយបើមានតាំងឡាំងលើ មកតាំងឡាំងលើកូន លោក មើលមុខនេះថតเลย ละม่วม ละม่วมទាំងអស់
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง สบายดี